Kincentric เองอะค่ะเราเป็น project manager เราเป็นเจ้าของโครงการนี้นะคะ
อ่า
โดยที่ความร่วมมือของศศินทร์เนี่ยเราเป็น partner กัน strategic partner ในที่นี้หมายความว่าของทางศศินทร์เนี่ยเขาจะช่วยเหลือเราในแง่มุมของการให้ความรู้ในเรื่องของสิ่งที่เป็นทฤษฎีใหม่ๆ ที่ใช้ในท้องตลาดนะคะแล้วก็สามารถจะนำมา ประยุกต์หรือว่าใช้ให้ให้เกิด ความยั่งยืนหรือเกิดในทางในในเรื่องของการ
ครับ
practice ได้อย่างไรนะคะก็จะเป็นในมุม
แล้วศศินทร์ช่วยประเมินในด้านใดบ้างครับ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ไม่
ขอสักหนึ่งคือพี่อะพี่อยู่ Kincentric
ที่ อ่ากินจันสิอ่า
เออ ค่ะ คือถ้าถามว่าความร่วมมือของเราและศศินทร์ศศินทร์เนี่ยจะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาในตอนจังหวะที่ทำในเรื่องของการ
เรื่องของ
judging กระบวนการ รอบสุดท้ายนะคะ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยทาง Kincentric เองจะเก็บข้อมูลทั้งหมดมา แล้วก็พอเข้ารอบสุดท้ายบริษัทที่ผ่านเกณฑ์นะคะ ก็จะมาเข้ารอบสุดท้ายที่เราเรียกว่า Final Round ใน Final Round เนี่ยก็จะมีจัดจากหลาย
อืม ค่ะ
ๆ ที่นะคะ แล้วก็จะมีจัดจากทางศศินทร์ซึ่งทางศศินทร์เนี่ยก็จะส่งผู้ชำนาญการในแต่ละเรื่อง
อืม
เข้ามาช่วยเราในแต่ละปี ซึ่งในแต่ละปีธีมก็จะเปลี่ยนกันไปนะคะ
อยากจะให้พูดถึงความพิเศษของรางวัลในในปีนี้ครับ
ปีนี้
รางวัลในปีนี้ความพิเศษต้องบอกว่าเนื่องจากว่าปีนี้ถ้าทุกทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้ว ปีนี้อยู่ในภาวะที่เราเรียกว่าสถานการณ์ไม่ปกติ
New normal
New normal พอ New normal เนี่ยในหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็จะต้องวิ่งในเรื่องของ
Disrupt
performance อะวิ่งเรื่องเงินวิ่งเพื่อให้องค์กรอยู่รอดก่อน
อ่า
แต่เราความพิเศษในปีนี้องค์กรที่เข้ารอบมาเนี่ยคือองค์กรที่สามารถ balance ได้
อืม
ระหว่างความ ที่เราตัวเองต้องวิ่งให้อยู่รอด แล้วก็ performance ของตัวเองกับการดูแลเรื่องคน เดี๋ยวจะเห็นว่าตอนที่เราคุยกันถึงเรื่องรางวัลหรือว่าตอนที่จัดพูดอะค่ะจะมีมุมมองของการที่บอกว่าองค์กรที่สามารถ balance ได้ดีในระหว่างเรื่องของ performance และการดูแลคนหลาย ๆ องค์กรเนี่ยยังสามารถที่จะจัดการฝึกอบรม หรือว่าดูแลในเรื่องของการพัฒนาคนได้อย่างเต็ม steam ไม่ว่าจะเป็นการ work from home แต่ยังทำทุกอย่างได้เหมือนการเจอกัน face to face อันนี้ก็จะเป็นเป็นความพิเศษในปีนี้คือการ balance ได้ได้เป็นอย่างดีโดยที่ performance ของเขาเองก็ไม่เป๊ะนะคะ
ปัญหาและอุปสรรคในการประเมินในปีนี้มีเยอะไหมฮะ
ปัญหาปีนี้ต้องต้องเรียนว่าจำนวนผู้เข้าร่วมในในทุกปีของเราเนี่ยจะตกอยู่ประมาณร้อยกว่าองค์กรนะคะในปีนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์จำนวนผู้เข้าร่วมลดลงค่ะประมาณสี่สิบนิดๆนะคะในปีนี้แต่ว่าปีนี้เราโชคดี
ลง ประมาณเท่าไหร่ อ๋อ ลดเยอะเหมือนกัน
สี่สิบ เป็น สี่สิบ แบบคุณภาพนะคะดังนั้นเนี่ย สี่สิบ นี่ก็ทางทางกระบวนทางทางทีมจัดก็ตัดสินใจได้ยากอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
ทีนี้ key key หลักๆที่จะประเมินว่าองค์กรเนี้ยน่าจะได้อะเป็นมีอะไรบ้างปัจจัย
ค่ะ
ในรายละเอียดปัจจัย
ปัจจัย ในปัจจัยหลักๆเรามี
หลัก
สี่ ด้านนะคะ ด้านแรกเลยเราดูในเรื่องของตัว employee engagement นะคะ อันนี้เป็นภาพแรก ภาพที่ สอง ที่เราดูเราเรียกเขาว่า agility agility ก็คือขีดความสามารถขององค์กรละที่จะปรับเปลี่ยนตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงให้ทันอย่างอย่างทันท่วงทีกับความต้องการของลูกค้ากับความต้องการของพนักงานนะคะ อันนี้เป็น key ที่ สอง อันที่ สาม เราเรียกเขาว่า talent focus talent focus เนี่ยคือความสามารถขององค์กรในการที่จะดึงดูดแล้วก็รักษาคนที่มี เขาเรียกผู้มีความสามารถโดดเด่นนะคะให้อยู่กับองค์กรได้ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือ engaging leader อันนี้สำคัญมาก คือเราบอกว่าคนที่เป็น leader ใครๆก็เป็น leader ได้ แต่คนที่จะ engage ให้พนักงานเนี่ยผูกพันกับองค์กรหรือว่าอยู่กับองค์กรเนี่ยมันไม่ได้ทำได้ทุกคนเนี่ยในในตัว criteria การประเมินเราดูสองแบบนะคะ เราดูตั้งแต่ engaging leader ที่เป็น top layer แล้วก็ engaging leader ที่เป็นในลักษณะ supervisor ติดตัวพนักงาน อันนี้จะเป็นสี่ criteria ถ้าองค์กรไหนสามารถก้าวข้ามผ่านสี่ criteria นี้ได้ แล้วก็นำพาผลประกอบการไปสู่ความยั่งยืนได้ แล้วก็จะจะมองหาองค์กรในลักษณะนี้นะคะ
เน้นความยั่งยืนเป็นหลัก
เน้นเน้นในเรื่องของเอ่อเราไม่มองถึง performance ระยะสั้นเนาะปีนี้อยู่ได้ปีหน้าอยู่ได้ แต่เรามองว่าแล้วเขาจะดูแลยังไงให้คนเนี่ยสามารถจะช่วยให้องค์กรขับเคลื่อนไปสู่ความยั่งยืนได้
แล้วโควิด สิบเก้า ทำให้เกณฑ์การประเมินของซึ่งซึ่งซึ่งเราเคยมีมาก่อนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
ไม่เปลี่ยนค่ะ เราเราไม่สามารถลดเกณฑ์ได้ เราต้องบอกอย่างนี้ก่อน เพราะเนื่องด้วยว่ามาตรฐานเนี่ยมันเป็นทั่วโลก ตัวรางวัลเนี่ยเป็นรางวัลที่เป็น global ดังนั้นเนี่ยเกณฑ์ทั่วโลกใช้เหมือนกันหมด
อืม
ทุกประเทศต้องใช้เกณฑ์เดียวกัน พอใช้เกณฑ์เดียวกันปุ๊บเราลดมาตรฐานไม่ได้นะคะ
เราจะต้องเพิ่มอะไรเข้าไปเพื่อที่จะรองรับโควิด
เพิ่มอ่า
สิบเก้า ไหมครับในอนาคตเนี่ย
ในอนาคตนะคะ
ครับ
ตอนนี้มีการพูดคุยกันถึงว่าแล้วในอนาคตเราจะเราจะ cope กับเรื่องพวกนี้ยังไง หรือเราจะพยายามที่จะดูแลเรื่องอย่างนี้ยังไงเอ่อมันก็มีโมเดลในเรื่องของการขยับไปทางในเรื่องของ agility หรือความยืดหยุ่น เราเริ่มจะดูว่าในองค์กรแต่ละองค์กรเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมของคน เพื่อที่จะรองรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้ามากน้อยขนาดไหน อันนี้เป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อถ้าถ้าเดี๋ยวช่วงบ่ายที่จะมีการพูดถึงผลนะคะช่วงบ่ายจะเห็นเลยว่าคะแนนตัว agility ในปีนี้ค่อนข้างสูงสูงสูง
ให้ความสำคัญมากขึ้น
องค์กรทุกองค์กรให้ความสำคัญมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เรื่องที่องค์กรทุกองค์กรให้ความสำคัญมากขึ้นอีกเรื่องหนึ่งเลยหลักๆเลยนะคะ เรื่องของการสื่อสารสื่อสารภายในองค์กร เกิดเหตุปุ๊บสื่อสารยังไงตั้งแต่ ซี อี โอ จนถึงพนักงานตัวเล็กๆข้างล่าง
อืม
แล้วทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจภาพเดียวกันว่าองค์กรจะเดินในรูปแบบไหน อันนี้ค่ะสำคัญมาก
แล้วในการประเมินต่างประเทศกับประเทศไทยนี่ต่างแตกต่างกันเยอะไหมครับ
เอ่อจริงๆเกณฑ์เหมือนกันแต่สิ่งที่ต่างก็คือว่าเนื่องจากว่าเรื่องของ
เก่ง
practice หรือว่าในเรื่องของกระบวนการระบบบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลของของเมืองนอกเนี่ยค่ะหลายๆเรื่องเขาจะ
อืม
mature กว่า เขาจะค่อนข้างก้าวหน้ากว่าเมืองไทย
อืม
อย่างเช่นบ้านเราอย่างในเรื่องของตัว health and well-being คือเรื่องของความผาสุกของพนักงาน บ้านเราหลาย ๆ ที่ตอนนี้เริ่มมีการสนใจนอกเหนือจากการตรวจสุขภาพ
อืม
เริ่มมีและมีเหมือนกับสุขภาพจิต
อืม
สุขภาพทางด้านการเงิน สุขภาพทางด้านการเงินก็คือเหมือนกับมีเริ่มมี financial advisor เข้ามาให้คำคำปรึกษาอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่มีอะไรที่ไปไกลกว่า ในขณะที่เมืองนอกเนี่ยทำพวกนี้มาประมาณสัก สี่ห้า ปีแล้ว คือของเรานี่เรียกว่ากำกำลังกำลังเริ่มใช่ค่ะ
กำลังเริ่ม
แต่ว่าเออของเราเริ่มเนี่ยไม่นาน คือเรียกว่าเริ่มแล้วแบบพลิกเลยวิ่งวิ่งเร็วมากก้าวกระโดดใช่ค่ะเพราะว่ามันเนื่องจากว่าพอมีตัวอย่างจากต่างประเทศเข้ามา
ก้าวกระโดด อันนั้น
มันก็เลยทำให้เห็นว่าอะไรที่เป็นความต้องการของคนสมัยใหม่ แล้วองค์กรก็พยายามที่จะหาความต้องการเหล่านั้น เพื่อให้ตอบสนองประสบการณ์ที่ดีที่สุดของของพนักงาน
อืม อื
มีคะแนนในหลาย ๆ กลุ่มที่เมืองไทยเนี่ยดีกว่า ทั่วโลกเออดูดีกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ คะแนนเท่าที่อ่านมา
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ มันเป็นผลมาจากยังไงครับ
จริงๆ ถ้าถ้าเทียบจากค่าเฉลี่ยเนื่องจากว่าในแต่ละปีเราจะมีองค์กรที่ทำโปรเจกต์ที่เราเรียกว่า employee engagement เพื่อสำรวจความผูกพันขององค์กร โดยที่วัดจากการนำประสบการณ์ของพนักงานที่ได้รับจากองค์กร ออกมาดูผลลัพธ์สุดท้ายก็คือความผูกพัน ถ้าเขาได้รับประสบการณ์ที่ดี ความผูกพันก็จะดีนะคะองค์กรที่เป็นองค์กรทั่วๆไปต้องบอกว่าองค์กรองค์กรที่เป็น average ที่ทางทีมที่ที่ถามมาก็คือว่าเขาจะได้สมมุติว่าได้คะแนนคะแนนความผูกพันประมาณสักหกสิบสมมุติสมมุติตัวเลขเป็น หกสิบ คนที่ได้ดีกว่าคือทีม Best Employer เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก แปดสิบ กว่า เพราะเนื่องจากว่าเขาเข้าใจประสบการณ์
อืม
โมเดลใหม่ๆ ตอนนี้ค่ะ จะเป็นในเรื่องของการรักษาหรือการดูแลประสบการณ์ในแต่ละช่วงวัย
อืม
ในแต่ละเราเรียกว่า life cycle ของพนักงาน อย่างเช่น พนักงานเข้าใหม่ เขามีประสบการณ์อย่างไรกับองค์กร เราพยายามจะไปวัดตรงนั้น พอวัดเสร็จปุ๊บ เราก็จะเริ่มดูแล้วว่าเขาจะ engage แบบไหน เราเราก็จะไปแก้ทีละจุด ตอนนี้โมเดล engagement จากเมื่อก่อนที่เราเคยทำหนึ่งปีครั้ง ตอนนี้หลายหลายหลายองค์กรในเมืองไทยเลยนะคะทำเอ่อหนึ่งปีสี่ครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าเขา track ได้และแก้ปัญหาได้ก่อนที่จะเกิดปัญหาจริงๆนะคะ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เป็นเทรนด์แล้วก็เป็นแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไป
แล้วมีจุดไหนที่คะแนนของเมืองไทยเนี่ยมันแย่กว่าค่าเฉลี่ยไหมครับแบบว่าจะต้องพัฒนาปรับปรุงนะครับ
พอดีพอดีสไลด์นี้ไม่ได้โชว์ แต่ว่าเราทำเปรียบเทียบอะนะคะ ตอนนี้คะแนนเมืองไทยดีดีกว่าทั้งเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ดีกว่าทั้ง global ในภาพรวมนะคะ
อืมอืมอืม โอเคได้ครับขอบคุณคร
ได้ค่ะ ขอบัคุณมากค่ะ
บ
ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
Virtual Awards and Learning Conference twenty twenty.
ได้ค่ะ
The event will start in a few minutes. Thank you.
ขอบคุณค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Kincentric Best Employers Thailand Virtual Awards and Learning Conference สองพันยี่สิบ.